ละอองเนี่ย จะเป็นละอองละเอียดมากเลย อัตราการฉีดเหมือนกันนะ ยี่สิบ ลิตรเหมือนกันต่อไร่นะครับ แต่ถ้าเราอยากเห็นละอองเนี่ยเราต้องไปอยู่ฝั่งนู้น เพราะว่าแดดมันส่องเข้าทางนี้นะครับ ลักษณะการทำงานของเขา จะไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัว
พามาดูโดรนครับ
ที สามสิบ เนี่ยจะเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังนะครับ อันนี้ใบพัดสี่ใบ
ใบพัดสี่ใบ
เอ่อสำหรับรุ่น ที ยี่สิบ ราคา แบตเตอรี่สองก้อนจะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นสามพัน บาทนะครับ อ่า ซื้อเป็นลูกค้าเก่าคูโบต้าดาวเริ่มต้นสิบเปอร์เซ็นต์
อือหือ
ก็ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ แบตเตอรี่ ทียี่สิบก้อนละ
สุดจัดเลยครับ
สี่หมื่นสองพัน ที สามสิบ ก้อนละ ห้าหมื่นหกพัน อ่า นะครับ แบตเตอรี่เรารับประกัน หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งพัน รอบชาร์จสำหรับรุ่น ที สามสิบ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น ที ยี่สิบ เนี่ย เรารับประกันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบชาร์จนะครับ รับจ้างตอนนี้ถ้าเป็นข้าวก็ภาคกลางตอนนี้ปรับราคาเยอะมากประมาณห้าสิบบาท แต่ว่า อ่าไร่ละห้าสิบบาทบางพื้นที่หกสิบบาท แต่เขตไหนที่โดนใช้น้อยก็เจ็ดสิบบาทก็ยังมีนะครับ ไม่เกินนี้ไม่เกินเจ็ดสิบบาทต่อไร่นะครับ อ่าใช่ แต่ตอนนี้ในพืชพืชสวนเนี่ยเรามีลูกค้าขายประมาณสิบลำปีที่แล้ว ตอนนี้เขาไปรับจ้างไร่ละสามร้อยนะครับ
อืม
ถามว่าเอ๊ะทำไมสวนกับข้าวต่างกัน ข้าวน้ำน้อยเขาฉีดประมาณห้าลิตรต่อไร่ แต่ว่าถ้าเป็นงานสวนเนี่ยเขาฉีดสามสิบลิตรต่อไร่นะครับทำให้ราคาต้องเพิ่ม อ่าเราเห็นละอองไหมครับ พี่ไปถ่ายใกล้พี่อยากเห็น ไปได้ไปได้ไปได้ อ่านี่ละอองเนาะ ลม มีอะไร มีใครถามอะไรไหมครับ
ไปแล้วครับ ดินด่วน
มีใครถามอะไรไหม มีอะไร มีใครถามอะไรไหมครับ มีใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ มีไหมครับ ถ้าไม่มีผมไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่โต้งด้วยนะคะ ก็มาสาธิตนะคะในส่วนของการบินโดรนเพื่อการเกษตรนะคะ จากทาง ดี เจ ไอ นั่นเอง ถ้าใครสนใจ พูดคุยสอบถามกับทางทีมงานเราได้นะคะ อย่างที่บอกบินไม่เป็นเลย พื้นฐานเป็นศูนย์ เรามีทีมงานนะคะ ไปสอนให้ถึงที่บ้านเต็มๆสามวัน จนกว่าจะบินได้ จนกว่าจะบินเป็นนะคะ มีประกันแถมให้ด้วย เป็นประกันชั้นหนึ่งนะคะ ครอบคลุมกรณีเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เหตุการณ์ไม่คาดคิดนะคะ มีประกันแถมให้ด้วย ดูแลถึงบ้าน
เรียบร้อย
บริการดุจลูกเขยนะคะ นี่คือสโลแกนของ Kubota นะคะ เอ้า ต่อไปจะเป็นการประกาศผลนะคะ ก่อนที่จะเราจะทำการแข่งขันในรอบต่อไปค่ะ ร่วมเชียร์เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆของเราก่อนนะคะ โอเคนะ และตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าสู่การแข่งขันในช่วงต่อไปเลยนะคะ ขออนุญาตส่งต่อให้กับพี่แทนเลยค่ะ
สวัสดีครับ ก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันในรอบที่สองนะครับ ผมขอประกาศผู้ที่เข้ารอบ ก่อนนะครับ ทั้งหมด สิบหก ท่านนะครับ ท่านแรกคุณบุญส่งใจอาดีจาก Kubota ระยองทำเวลาไป หนึ่งนาที สามสิบเก้าจุดห้าสาม วินาที ท่านที่สองคุณนิติพัฒน์สิงห์ดีจาก Kubota ลิ้มเจี๊ยบหงสระแก้วทำเวลาไป หนึ่งนาที สี่สิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง วินาที ท่านที่สามคุณธนวัฒน์เหมือดขุนทศจากสยามยนต์แท็กเตอร์ทำเวลาไป หนึ่งนาที ห้าสิบสองจุดหกสอง วินาที ท่านที่สี่คุณประกิตขวัญมาจากบริษัท Kubota ระยอง ทำเวลาไป หนึ่งนาที ห้าสิบสามจุดหนึ่งศูนย์ วินาที ท่านที่ห้าคุณสถาพรโคตศรีห้างหุ้นส่วนจำกัดสอธานินการยนต์ทำเวลาไป หนึ่งนาที ห้าสิบสี่จุดศูนย์ห้า วินาที ท่านที่หกคุณธราเทพสินมาจาก Kubota ลิ้มเจี๊ยบหงสระแก้วทำเวลาไป หนึ่งนาที ห้าสิบสี่จุดสามเจ็ด วินาที ท่านที่เจ็ดคุณอหนึ่งทองสุขจาก Kubota เอ็ม เอส เอ็ม ใช้เวลาไป หนึ่งนาที ห้าสิบหกจุดสามสาม วินาที ท่านที่แปดคุณศักดิ์พลวิบูลย์เพ่งจาก Kubota ลิ้มเจี๊ยบหงสระแก้วทำเวลาไป หนึ่งนาที ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม วินาที ท่านที่เก้าคุณเมธีวรวิสันจาก Kubota เอ็ม เอส เอ็ม ทำเวลาไป สองนาที สองจุดแปดหก วินาที ท่านที่สิบคุณกิติพงศ์มีอุตสาจากสยามยนต์แท็กเตอร์สระบุรีทำเวลาไป สองนาที เจ็ดจุดสองสาม วินาที ท่านที่สิบเอ็ดคุณกิติคุณภักดีบริษัทสยามบริษัท Kubota เอ็ม เอส เอ็ม จำกัดทำเวลาไป สองนาที ศูนย์เก้าจุดห้าสี่ วินาที ท่านที่สิบสองคุณสุรทิพย์นาลีแพงศรีจาก Kubota เบญจพลชลบุรีทำเวลาไป สองนาที สิบสามจุดหนึ่งเก้า วินาที ท่านที่สิบสามคุณสมบัติเงินสะอาดจาก Kubota จันทบุรีทำเวลาไป สองนาที สิบหกจุดหกสาม วินาที ท่านที่สิบสี่คุณมานพเพชรเสนาจากห้างหุ้นส่วนจำกัดสอธานินการยนต์ทำเวลาไป สองนาที สิบแปดจุดเก้าเจ็ด วินาที ท่านที่สิบห้าคุณชัยยายุมัวจากห้างหุ้นส่วนจำกัดสอธานินการยนต์ทำเวลาไป สองนาที สองศูนย์จุดแปดสาม วินาทีและท่านสุดท้ายท่านที่สิบหกคุณสมเจิดศรีคณาจาก Kubota จันทบุรีทำเวลาไป สองนาที ยี่สิบแปดจุดสี่หก วินาทียินดีกับทุกท่านด้วยครับ
สุดยอด